ต่อมามาดูวิถีการโคจรของ ชาวลัคนาราศีพฤษภบ้างนะครับ ในช่วงเดือน พฤษภาคมนี้นะเป็นเดือนของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับที่ถือว่าดาวโคจรก็ถือว่าเด่นในดวงชะตาพอสมควรนะครับ แต่ขณะเดียวกันเนี่ย ก็มีเรื่องที่จะต้องระมัดระวังอยู่เช่นเดียวกันนะครับในช่วงต้นเดือนเนี่ย ดาวประจำราศีเกิดก็คือดาวพระศุกร์นะครับโคจรกุมลัคนา แล้วก็ เป็นเกษตร บอกถึงเสถียรภาพความมั่นคงและสุขก็เพนดีด้วยจะมีความสุขความเจริญความมั่นใจตัวเองสูงนะครับ ในวันที่สองพระศุกร์จะย้ายเข้าสู่ภพกดุมภะ แล้วก็เป็นเทวีโชคนะครับก็จะหมายถึงการมุ่งมั่นตั้งใจในการประกอบอาชีพการงานแสวงหาทรัพย์สินเงินทองเพื่อตัวเองและครอบครัวแต่ทีนี้ดาวประจำเรือนการเงิน คือดาวพระพุธนะครับช่วงนี้ยังโคจรเสียอยู่นะ ก็คือพักองศาและถอยหลังนะจะนิ่งอยู่ในภพวินาศ พระพุธนี่นอกจากเป็นดาวกระดุมพระเรื่องของการเงินและอาชีพด้วยนะครับก็เป็นดาวภพปุตตะแปลว่าลูกน้องลูกหลานบริวารด้วยนะครับ เมื่อโคจรเข้าสู่ภพวินาศเนี่ย ในความหมายที่ดีเนี่ยก็จะหมายถึง มีคนคอยช่วยเหลือเกื้อหนุนเรื่องทรัพย์เรื่องอาชีพ อยู่เบื้องหลังหรือคุณได้ทำงานเบื้องหลัง เป็นที่ปรึกษาให้ใครก็ตามนะครับได้ทรัพย์สินเงินทองแต่การที่พระพุธโคจรถอยหลังแบบนี้แล้วมีพระราหูร่วมด้วย พึงระมัดระวังเรื่องพฤติกรรมการกระทำตนอาจจะมีเหตุผิดพลาดผิดหวัง ทำให้เสียทรัพย์สินเงินทองราหูคือความมัวเมานะครับพุธคือการเงินแล้วพออยู่ร่วมกันเนี่ยถ้าหากหลงมัวเมาลุ่มหลงในเรื่องการดื่มการกินการเที่ยวโดยเฉพาะเรื่องของการพนัน อาจจะทำให้ทรัพย์พินาศเรือนวินาศก็คือเสียหายเลยนะครับเพราะในช่วงเมษายนตั้งแต่วันที่สิบห้าเมษายนถึงวันที่สิบห้าพฤษภาคมวันที่สิบสี่เมษายนถึงสิบห้าพฤษภาคม อาทิตย์โคจรเข้ามาร่วมด้วย มาส่องที่เรือนวินาศมีราหูคือดาวภพกัมมะนะครับภาระหน้าที่การงานและพฤติกรรมตน ร่วมกับพระพุธเนี่ยเป็นดาวคู่ศัตรูกันแล้วก็เกิดคราดด้วย ย่อมทำให้ผิดพลาดเสียหายนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการเงินและการงานหากไม่รอบคอบไม่ตรวจสอบให้ดีนะเชื่อมั่นตัวเองดื้อรั้นเกินไปก็จะทำให้เกิดความเสียหายนะครับแต่ในส่วนที่ดีนั้นก็มีเมื่อดาวพฤหัสบดีในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้โคจรเข้ามาในเรือนวินาศนะครับและเป็นราชาโชคหมายความว่าไง ราชาโชคเนี่ยหมายถึงความราบรื่นสำเร็จสมหวัง ประโยชน์ที่คนอื่นเกื้อหนุนสนับสนุนอยู่เบื้องหลังนะครับลาภะคือดาวพฤหัสบดีเมื่อมาอยู่ในภพวินาศของเก่าของเสียนะครับงานเก่างานที่หายไปก็จะกลับมาและมีคนคอยเกื้อหนุนเรื่องทรัพย์ลาภผลหรือได้ทรัพย์ลาภผลจากสิ่งที่ถูกปิดบังซ่อนเร้น จากของเก่า ของเสียหรือ สิ่งที่มองไม่เห็นก็ได้แก่ดวงจิตหรือบุญกุศลที่คุณสร้างคุณทำไว้นะครับมาเอื้อมาหนุนแต่ถ้าใครมีโชคลาภผลแล้วให้วินาศหนึ่งคือแบ่งปันสองเก็บงำนะครับ ประหยัดไว้นะและพฤหัสอีกดวงหนึ่งคือดาวภพมรณะนะครับมรณะมาวินาศเนี่ยจะหมายถึงว่าในด้านที่ดี โรคภัยไข้เจ็บอันใดมี ก็จะ เริ่มหายไป ไม่หายเองก็จะมีคนอื่นที่มีความรู้ทำให้หายนะครับ และมรณะมาวินาศอีกความหมายหนึ่ง และเป็นราชาโชคเนี่ยจะหมายถึงมีมิตรมีผู้หลักผู้ใหญ่ชวนสร้างบุญสร้างกุศล เครื่องมือแพทย์เครื่องป้องกันภัยหลังป่าช้าสร้างวัดวามันจะมีเรื่องแบบนี้เข้ามาอันนี้คือความหมายของดาวพฤหัสบดีนะครับก็ถือว่าหนุนดวงชะตาดีแม้ว่าช่วงพฤษภาเนี่ยยังไม่พ้นวิถีคราสคืออาทิตย์ยังอยู่กับราหู แต่พฤหัสเข้ามาได้คู่มิตรกับอาทิตย์อาทิตย์เป็นอุดอยู่แล้วก็จะเข้มแข็งมากขึ้นนะครับ อาทิตย์คืออะไรอาทิตย์คือดาวภพพันธุถ้าพันธุหมายถึง ญาติมิตรนะครับช่วงนี้ก็จะได้เกื้อหนุนกัน สนับสนุนกันแล้วก็คอยผลักดันกัน ให้เจริญก้าวหน้าประสบความสำเร็จและพ้นผ่านโพยภัยดูแลกันไม่ให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บมีคดีความช่วยเหลือเป็นที่ปรึกษาซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็จะมีผู้รู้เข้ามาช่วยเหลือเกื้อหนุนด้วยอันนี้ในส่วนที่ดีนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะ พุธยังอยู่ตลอดเดือนพฤษภาคมเรื่องของการเงินให้ระมัดระวังที่สุดนะครับถ้าโลภแล้วก็มักมีเหตุให้เสียนะ ในวันที่ สิบห้านะครับ พระอาทิตย์จะย้ายเข้ามากลุ่มลัก ในส่วนที่เสียมีก็ตรงที่ว่าพระอาทิตย์นั้น เป็นดาวแห่งไฟ เมื่อเข้ามากลุ่มลักย่อมทำให้กระสับกระส่ายอยู่ไม่นิ่ง หรืออาจจะปวดหัวตัวร้อนเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายนะครับ แต่ในส่วนที่ดีนั้นพระอาทิตย์เป็นอุจจาภิมุขมีพลัง เข้ามาในเรือนของพระศุกร์นะครับ และพระศุกร์คือตัวคุณที่อยู่ที่ภพกระดุมพระก็จะเพ่น หมายความว่าอย่างไร อาทิตย์คือดาวภพพันธุนะครับ หมายความว่ากิจการบ้านเรือน อสังหาญาติพี่น้อง อ่าก็จะ สนับสนุนช่วยเหลือเกื้อหนุนให้ เรื่องการประกอบอาชีพการงานราบรื่นสำเร็จสมหวังมากยิ่งขึ้นนะครับ ในช่วงแรกเนี่ยพระอังคารโคจรร่วมด้วย อังคารนี่คือดาวภพปัตตนินะครับ คู่ครองคนรักหุ้นส่วนหรือคนที่ผูกพันสัญญาเป็นซัพพลายเออร์เป็น dealer ใดๆก็ตามนะครับ แล้วก็เป็นดาวประจำเรือนวินาศหมายถึงความสิ้นเปลืองด้วยนะครับ มาอยู่ที่ภพกระดุมพระเนี่ย ช่วงเสียทรัพย์ก็มีนะครับ ช่วงสิ้นเปลืองก็มีกับบรรดาคู่ครองคนรัก หรือคนที่เกี่ยวข้องผูกพันเป็นหุ้นส่วน เป็น คนที่ผูกพันสัญญากัน เมื่อพระศุกร์ย้ายเข้ามาวันที่สองมาร่วมกัน อันนี้จะเป็นความสุขแล้วนะครับ การเงินการงานการประกอบอาชีพจะมีความสุขความเจริญมากขึ้น มีการช่วยเหลือเกื้อหนุนกันมากขึ้น แต่ ในวันที่สิบพฤษภา อังคารจะย้ายเข้าสู่เรือนสหัชชะ ในช่วงนี้เนี่ยพึงระวังเพื่อนร่วมงาน จะมีเหตุบาดเจ็บนะ มีเหตุที่จะเอ่อเกิดอุบัติเหตุทำให้เกิดความเสียหาย แล้วก็เดินทางไกลไปที่ใดก็ตามนะครับ พึงระวังคนพาลเบียดเบียนนะ แล้วทีนี้ถ้าใครที่มี พระเสาร์ในพื้นดวงชะตารับอยู่ที่ราศีกรกฎนะครับ คนเกิดช่วงกรกฎาคมสองห้าหนึ่งแปดนะ นี่เดี๋ยวดูดาวชัดๆ เอาขึ้นให้ดูเมื่อราศีเมษเนี่ย ยี่สิบสามกรกฎาคมสองห้าหนึ่งแปดถึงเจ็ดกันยาสองห้าสองศูนย์เนี่ย พระเสาร์อยู่ที่กรกฎไม่ดีนะครับ เพราะพระเสาร์นั้นเป็นประเสาร์คืออะไรดาวภพสุภะนะ หมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ เรื่องของคุณธรรม เรื่องของศีลธรรมใดๆก็ตามนะครับ มาอยู่ที่เรือนสหัชชะแปลว่า คนนั้นเนี่ยอาจจะได้ผู้ใหญ่ที่ไม่ดี หรือได้เพื่อนที่ไม่ดี หรือคบแต่คนพาลคราวนี้ สิ่งไม่ดีเหล่านั้นจักให้ผลเป็นเรื่องความเสียหายและแตกหัก ก็ควรระมัดระวังเรื่องเหล่านี้ด้วย ระวังหมู่มิจฉาชีพและอันธพาลเบียดเบียนด้วย แต่ถ้าไม่ประมาทนะครับ รอบคอบเข้าไว้นะ ก็จะพ้นผ่านไปด้วยดีอ่ะมีโอกาสไถ่ชีวิตโคกระบือนะครับ โดยเฉพาะโครงการในพระราชดำรินะ ไม่ใช่ลักษณะของการเวียนนะ โครงการในพระราชดำริเนี่ยท่าน ไถ่ชีวิตโคกระบือจากโรงฆ่าสัตว์ แล้วก็ มอบให้แก่เกษตรกรไปเลี้ยงเพาะพันธุ์นะก็ถือว่าเป็นการให้ชีวิตสัตว์นะครับ หรือจะสงเคราะห์ผู้คนนะบาดเจ็บล้มตายใดๆ สงเคราะห์บริจาคเลือดมั่งนะบริจาคเครื่องมือการแพทย์บ้าง ถือว่าเป็นการเสริมดวงชะตา การเดินทางไกลไปต่างถิ่นก็ควรจะระมัดระวัง แม้แต่การเดินเหินของตัวเองนะครับ เอ่อเท้าและแขนในช่วงนี้เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุอ่ะแก้เคล็ด ตัดเล็บซะหน่อยนะ แล้วก็อะไรที่มัน กระด้าง เช่น ฝ่าเท้าส้นเท้านะครับ ขูดออกมั่ง ตัดออกมั่ง อย่าให้มันแตก เออก็ถือว่าเป็นการถูกตัดถูกเฉือนและเป็นการแก้เคล็ดละนะ อย่างน้อยก็เล็บคงเล็บคุดก็ทำการผ่าทำการตัด นะครับ แล้วเดินเหินเนี่ยให้ระมัดระวังลื่นและล้มอาจจะส่งผลกระทบ ถึงเรื่องของการบาดเจ็บผ่าตัดได้เลยนะครับ พาหนะที่ใช้เดินทางก็ต้องระมัดระวังด้วย และ สำคัญก็คือใครที่มีญาติผู้ใหญ่นะเดินเหินไม่ค่อยจะคล่องช่วงนี้คงต้องช่วยดูแลประคับประคองใกล้ชิดนะครับตั้งแต่วันที่สิบพฤษภาไปจนถึง วันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับนี่คือช่วงที่พระอังคารโคจรไม่ดีก็แก้เคราะห์แก้เคล็ดดังนี้นะครับ ส่วนดาวที่ โคจรเข้ามาช่วยเหลือเกื้อหนุนนะในช่วงต้นเดือนนะวันที่สองพฤษภาเนี่ยนะครับเพื่อนพี่น้องเป็นราชาโชคเรื่องการเสี่ยงโชคนะครับเพราะฉะนั้นก็เพื่อนพี่น้องจะเกื้อหนุนนะดาวแห่งทรัพย์แห่งโชคโคจรดีอยู่ต้นเดือนนะครับ ส่วนพระเกศ ก็ถือว่า ช่วงนี้จะเสริมดวงชะตาดีนะครับในช่วง ต้นเดือนพระเกศยังอยู่ที่ภพปุตตะนะ ทำบุญกับพระสงฆ์องค์เนนพระหนุ่มเนนน้อยนะครับก็เป็นการสร้างบุญสร้างกุศลนะอธิษฐานขอพร ใดๆก็ตามจักสำเร็จดีจะมีความสุขใจดีในวันที่สิบเก้า พระเกศจะย้ายเข้าสู่ภพพันธุนะครับ ที่บ้านที่เรือนหากมีศาล ศาลพระภูมิศาลตายายหรือหมู่บ้านใหญ่ๆโรงงานใหญ่ๆจะมีศาลพระพรหม ดูแลทำความสะอาด สักการะบูชาด้วยอามิสบูชานะเทพเทวาจักมาสถิตคุ้มครองรักษา หากมีหิ้งพระ เอาลงมาทำความสะอาดประพรมน้ำอบน้ำหอมเช็ดทำให้สะอาด น้ำไฟต่างๆดอกไม้ธูปเทียนอามิสบูชาให้พร้อมนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จิตวิญญาณทั้งหลายเทพาอารักษ์จักเข้ามาสถิตอยู่อาศัยคุ้มครองรักษาอยู่ที่บ้านนะครับอยู่ที่ทำงานนะครับหรือที่รถราพาหนะเรียกว่ามาช่วยคุ้มภัยอันนี้สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ เอ่อนอกนั้นแล้วดาวที่โคจรเด่นๆอยู่ก็มีนะ ก็คือดาวพระเสาร์จรนะครับเสาร์นี่คือดาวภพสุภะนะ ยิ่งถ้าใครที่มีพื้นดวงชะตาดีนะในพื้นดวงชะตาเนี่ย พระอังคาร เอ่อขออภัยพระเสาร์ เป็นเกษตรได้แก่คนที่เกิดช่วงวันที่สิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยสามสิบสาม ถึงวันที่ห้ามีนาสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับพระเสาร์เป็นเกษตรอันนี้ถือว่าดีนะแม้อังคารเข้ามาแต่ว่าความเข้มแข็ง ความแข็งแกร่ง ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จิตวิญญาณทั้งหลายคอยคุ้มครองก็จะแคล้วคลาดนะครับและผู้หลักผู้ใหญ่ดีครูบาอาจารย์ดีและคุณสร้างบุญสร้างกุศลดูแลพ่อแม่ครูบาอาจารย์ดีนะครับก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยและพระเสาร์จรในช่วงนี้นะครับ ก็ถือว่าเด่นนะจะทำให้มีความสุขความเจริญพระเสาร์ราศีจักรโคจรในเรือนกัมมะณวางจักรอยู่ที่ภพสุภะการได้เกี่ยวข้องผูกพันกับผู้ร่วมงานการทำงานจะมีความเจริญก้าวหน้าดียิ่งถ้ามีชาวต่างชาติเข้ามาร่วมเข้ามาทำเข้ามาติดต่อด้วยแล้วนะครับก็จะยิ่งเจริญก้าวหน้าไปอีกหลายปีเลยทีเดียว นะครับอันนี้ก็คือวิถีการโคจรของดาวในพื้นดวงชะตาใครมีดาวอะไรรับอยู่ นะครับก็จงไปดูในแต่ละคนเพราะอันนี้อ่านเฉพาะวิถีการโคจรของดาวและยกตัวอย่างเฉพาะบางดาวเท่านั้น แม้ว่าดาวอังคารจะโคจรเข้ามาร้ายแต่ถ้าในพื้นดวงชะตาใครมีพระศุกร์รับอังคารศุกร์อยู่ตรงนี้ในพื้นดวงเป็นราชาโชคนะครับ ก็ถือว่า จะมีสิ่งที่คอยช่วยเหลือเกื้อหนุนนะมีสิ่งคุ้มครองมีเพื่อนดีนะครับคอยตักคอยเตือนและก็คอยปกป้องคุ้มครองให้กำลังใจก็จะมีความสุขความเจริญดีนะครับแม้อังคารจะโคจรเป็นนิจแต่เจอพระศุกร์คู่มิตร ก็ถือว่ามีผู้ช่วยช่วยเหลือเกื้อหนุนมีความสุขความเจริญเนี่ยสำคัญที่พื้นดวงชะตานะครับอย่าตกอกตกใจไป นะเห็นว่าพระอังคารโคจรไม่ดีแล้วก็เกิดคลาดในดวงชะตาเนี่ย อยู่ที่พื้นดวงชะตาของแต่ละคนด้วยแม้ว่าเกิดคลาดเกิดอะไรก็ตามนะครับหากคุณได้สร้างบุญสร้างกุศลช่วยเหลือคนเจ็บคนป่วยคนตายให้ชีวิตสัตว์ใดๆก็ตามนะครับก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยพ้นผ่านทุกโศกโรคภัยมีแต่ความสุขความเจริญเพราะฉะนั้น อย่าได้ประมาทในการทำความดีแม้เล็กน้อยแต่มีเจตนาเป็นกุศลย่อมมากนะครับมหาศาลผลดีก็จะเกิดคุ้มครองรักษาให้แคล้วคลาดและมีความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็มาดูวิธีการโคจรของดาวสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ